สวัสดีครับ ทีมงานตะพาและไทยสงขลาครับ เราพาไปดูคดีนี้กันนะครับ เมื่อคืนนี้ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลานำโดยร้อยตำรวจเอกสรายุทธอังสุภานิชรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่หัวหน้าชุดนะครับ จับกุมนายอภิชาติใจโตอายุ สามสิบแปด ปี ชาวตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับ ซึ่งมาทำงานเป็นผู้ดูแลห้องเช่าที่บ้านเลขที่ สิบเก้า ซอย สามสิบสอง เพชรเกษมเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แต่ว่าได้กลายเป็นโจรเสียเองครับ โดยใช้กุญแจสำรองที่เก็บไว้กับตัวนะครับ ไขเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในห้องเช่า โดยเลือกห้องที่ผู้เช่าเดินทางไปทำธุระหลายๆวันครับ และขโมยสิ่งของมีค่าทั้งทีวีกระทะไฟฟ้า และกระเป๋าสะพายของผู้หญิงนะครับ โดยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็จะเอาไปจำนำ ส่วนกระเป๋าสะพายสวยๆน่ารักน่ารักของผู้หญิงจะนำไปฝากแฟนครับ <laughs> คิดได้ครับ แฟนยิ้มตายนะครับแบบนี้ และยังพบตั๋วจำนำอีกหนึ่งใบ ซึ่งนำทีวีไปจำนำไว้ที่โรงรับจำนำเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอหาดใหญ่ และผลตรวจปัสสาวะของโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งพบสารเสพติดด้วยนะครับ ล่าสุดครับ เมื่อวานนี้ได้ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Sonic ทะเบียนขอไข่รอเรือ หนึ่งสามหก สงขลาครับ ที่จอดไว้หน้าห้องเช่า และเจ้าของออกไปทำงานครับ พอเจ้าของกลับมาไม่พบรถครับ ก็ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.หาดใหญ่ ตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมรถครับ จึงสืบสวนจนทราบว่านายอภิชาติ ซึ่งเป็นคนดูแลหอพักขโมยไปครับ และตามไปจับกุมได้ที่ซอยสิบสะพานดำตำบลคลองแหนะครับ จากการสอบสวนนายอภิชาติก็ให้การว่าของมีค่าเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้ากระทะทีวีตู้เย็นหม้อข้าวอะไรพวกนี้แหละครับ ขโมยมาจะนำไปจำนำครับ และจะรีบไปไถ่คืนก่อนที่เจ้าของห้องจะกลับมานะครับ เพื่อไม่ให้สงสัยแต่ก็มาถูกจับกุมเสียก่อนครับ โดยเงินที่ได้ จะพาไปซื้อยาบ้าครับ เพราะว่าติดยาบ้าง่อมเลยครับ รวมทั้งใช้หนี้ส่วนของมีค่าอื่นๆครับ ซึ่งเป็นเครื่องประดับของผู้หญิง เช่นกระเป๋าก็จะนำไปฝากแฟนครับ ส่วนรถจักรยานยนต์นั้นอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจขโมยหรอกครับ แค่ยืมมาขับก่อน เพราะว่าเจ้าของจอดไว้หน้าห้องเช่าเห็นกุญแจเสียบอยู่ก็เลย ออกเอามาขับไปนะครับ กะว่ารอให้เจ้าของกลับมาที่ห้องก็จะบอกและเอารถมาคืนครับ แต่ก็ถูกเจ้าของรถแจ้งความรถหายและตำรวจตามจับได้ครับ และก็สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายอภิชาติผู้ต้องหากันนะครับ เสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะครับ ต้องขอขมาจริงๆ เมื่อเช้าได้แฉงทีมงานคนถ่ายไปแล้วครับ ว่าทีหลังเอาให้ชัดหน่อยครับ เสียงฟังเองตอนถ่ายน่ะดังเลยครับ แต่พอเอามาลงนี่เสียงไม่ชัดเบาๆครับ แควนๆเราขัดใจตายแล้วครับแบบนี้ครับ อ่ะ ไปฟังเสียงกันครับ
เอาหลักเราล่องเราเหตุการณ์เลยที่ว่าตอนที่เราไปลักของเขาวัน แล้วก็ลักรถเครื่องนั้นเราทำผือมั่งมันอะไร
ครับ
อืม
ก็ ก็มีป้าไอ้เนียนก็ผมไป กะ กะเอานะก็
เรามีหน้าที่ดูแลหอด้วย
กับ
ก็เลยอาศัยว่ามีกุญแจลงให้ก้าวไปเลย
กับ กับ
ก็ไปลักโบเปล่าโบโมอะไรของเขามาไปอะไรนะ
ครับกับว่าแนวว่าเอามาใช้กัน
แล้วก็ ครับแล้วในส่วนของรถเครื่องเนี่ยแต่วันนี้
ครับ รถเครื่องนี้ก็ไม่ผมก็ไม่ใช่ว่าตั้งใจหลักปีก็
เอาไปก่อน
อืม
เอา
โอเค
ปีก็ไปทำงานนึงก็ไม่ได้บอกเขากันนึงก็ผมเอาไป
อ่าเอาเอาไม่บอกเขาแล้ววะไม่ได้ตั้งใจ
กลับผมไม่บอกกับ ท่านเลยไม่ได้ตั้งใจนึงกันกับพิษ
เอออันนี้ก็เรียกว่าหลักแล้วครับปะนะคือเอาไม่บอกเจ้าของก็คือ
กับกับถึงกันแนวไปเลยครับ
คือเรา
หลักแล้ว
ครับผม
ต้องกลับตัวกลับใจนะ
ครับครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผิดพลาดไปแล้ว
ครับ
นะ
มันนั่นแหละมันมันมันก็
อ่ามันไม่ได้
อ่า
พิษ
นะ
กับ
ใช่
ไม่ได้บอกเขาถึงเขา
ใช่
แต่ว่าถ้าว่าพอปีปีก็ไม่ได้เข้าใจแต่ว่าเขาก็ตรงเจงหรอกใช่
อืมแล้วตอนนี้เราว่างงานอยู่
กับ
อ่าเช่นที่นี่เราหลักของได้เบียร์ได้เลยปะนี่เราเอาไปเสิร์ฟยาเสพติดได้นะ
กับ ไม่ไม่กับที่ว่าเอาไปที่เอาเมื่อใดก็เลยที่เอาไปเปิดระเบียบมา
อืมโดน
แต่ที่ว่านั้นก็เอาไป
ได้เบียร์มาก็ไปเสิร์ฟยามาเสพ
มา ไอ้นั้นไอ้นั้นก็มีโอกาสตัวขึ้นก็ไปให้กะ
อืมเราเสพยาอะไรนี่ เราเสพยาอะไร
แต่ว่ากับ
ยาบ้า ยาบ้า
ถึงกันได้เอาไปก็เอาให้นั้นจบเราให้การติดก็กันกับถึงติดป้าตั้งลงยังนั่นก็กินดี
อืม อืม อืม
จะทนระว่างก็บอกว่าโอ้มีก็
อืม นี่เท
ก็สามเดือนสี่เดือนมากันกับ
ที่บ้านที่แบงค์ทำเป็นหอพักกันเรามีหน้าที่ดูแลกันนะ
กับเพราะว่า
เรามีหน้าที่อะไรมั่งเก็บกวาด
เนี่ยผมกวาดก็ดูแลให้ก็บอกว่าบ้านนั้นก็จะมีตรงหลังอีกหลังเล็กนุ่งผมอยู่อีกหลังนึงถึงอ่ะ
อืม
ยายแกเสียครับเนี่ยแกมาดูแลไม่มีใครครับ
อืม อ่าเนี่ยก็ให้ตัวมาดูแลเลยตัวมาเดี๋ยว หลักของคนในเตปักมันไม่ได้นะ
<laughs> มา จ้ะ
เออผู้เสียหายอะไรเปล่าอะไรของเขาโมอะไรนะ
อ่าว่าแล้วมองข้าว
อืม
นี่
หลักสินพาคุณหนูนะตัวนะ
นี่ตัวโทรทัศน์โทรทัศน์นะ
อืม
นี่ทางเนี่ยก็ก็ไปกินข้าว
ไม่ก็
ต้มมาม่ามึงเอาจะดาว
ไม่คือผมเดือดอยู่ตรงนั้นเอามาจ่ายกล้องแกอยู่ทางโน้น
เออมึงเอามาต้มมาม่าต้มไข่กูมาล้างเลย
เอาสุดท้ายนี่แบบ
อันกับผม
เออเขาเขา
มีอะไรครับคุยกับโบเสียหายผู้เสียหายมั้งเพื่อก็คว้างตัวอยู่ตอนนี้ตัวมีอะไรจะ
เออขอโทษเลย เออขอโทษก็เลยว่าไป
พูดกับเขาบ้าง
ผมผิดไปแล้วเลยว่าไป
กับกับ ผม กับ กับไม่ใจว่าอีได้ตั้งใจนะครับเดี๋ยวเกือบผมก็โทษกันถึงกับ เกือบอันนี้เอาโดยไม่ได้ไม่บอกแกว่องกันก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องความผิดพลาด
อืม อืมโอเค
ผมจะไม่ได้ไม่ทำอะไรอีกครับ
อ่าพี่พอเข้าไปในห้องแล้วพี่ขโมยทุกอย่างเลยไหมที่ที่ที่อยู่ในห้อง
ไม่ ไม่ไม่กับเกือบเนี่ย เกือบ อะไรเหมือนในห้องก็จับ
เนี่ยเลือกเลือกเลือกเล่น
เลือก
เล่นในเปล่าเลยว่ามีอะไรบ้าง
คือคือเอาไอ้ท่านก็ไว้กับ
เอาของมีค่า
อ่า
มัน
แต่
เนี่ยนี้ถึงไอ้นี้ไอ้นี่เลือกไอ้นี่เอาไปเลยเอาไปให้แฟน
มันก็ไม่ใช่ครับ
นี่เอาไปให้แฟนนี่มา
แต่ละครั้งนั้นใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ไม่เอา ไม่กับเพราะว่าอยู่อยู่ที่เดียวกันกับอ่า
อืม
กับ
แต่เวลาแป๊บเดียว
กับกับข้าวไปให้นะครับกับของ กวาดองแล้วเลย
หลักติดล้างเดียวเนี่ยเรา เข้าเลย